สวัสดีครับนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ ในการแต่งกิ่งเนาะ การแต่งกิ่งต้นไม้ป่านะครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นมะฮอกกานี ตะเคียนยางนา พะยอม พะยูง อิหยังก็ว่าไปนะครับ ในการแต่งกิ่งสร้างกอ เป็นหยังคือต้องแต่ง ถ้าบ่แต่งนะครับเนาะ ต้นไม้นะครับเนาะ เขาก็จะไปเลี้ยงกิ่ง กิ่งก็ใหญ่ๆ ลำต้นเขาก็จะน้อยนะครับเนาะ กิ่งหลายแฮงนะครับ กิ่งจะใหญ่กว่านะครับเนาะ แล้วเป็นพุ่มนะครับ แล้วไม้มันจะบ่มีการสูง การสูง การหยังเนี่ยนะครับเนาะ มันสูงอยู่ แต่ว่ามันจะเจริญเติบโตช้านะครับ เฮาปลูกไม้ เฮาต้องการลำต้นนะครับ ไม้เป็นท่อนสูงนะครับ ไม้รุ่นคนโอบนะครับ เป็นไม้แป้นปีก เป็นไม้กระดาน ก็ว่ากันไป เฮาก็เลยต้องแต่งกิ่งนะครับเนาะ ถ้าบ่แต่งกิ่ง ไม้เฮาก็จะเอาไปเลี้ยงกิ่งนะครับเนาะ ไม้ป่าเนี่ย เขาจะเลี้ยงกิ่งนะครับเนาะ เขาจะบ่เลี้ยงลำต้นเขาเนาะนะครับเนาะ มันจะเฮ็ดให้ต้นเขาน้อยนะครับเนาะ ก็สิว่า โอ้ย เลี้ยงปลูกไม้ 4-5 ปีบ่ใหญ่จักเทื่อ ก็บ่ใหญ่ตั๊วเนาะครับเนาะ เจ้าบ่เคยมาแต่งกิ่งมันจักเทื่อนะครับเนาะ อันนี้ผมแต่งกิ่งตั้งแต่ 2 ปีครับผม 2 ปีแล้วผมก็จัดเลย เป็นหยังคือต้อง 2 ปีนะครับเนาะ ปีแรกเขาต้องเจริญเติบโตนะครับเนาะ เขาต้องพัฒนาลำ พัฒนาต้นนะครับ 2 ปีผมก็มาตัดออกนะครับ เดี๋ยวนี้ อันนี้ก็คือ 4 ปีแล้วนะครับ เบิ่งนะครับเนาะ เขาเกิดเป็นคู่เนาะครับเนาะ เนี่ย เขาเกิดเป็นคู่มา ถ้าเฮาบ่ตัดออก เขาก็จะใหญ่ทั้งคู่นะครับเนาะ แล้วมันบ่แม่นไม้ใหญ่นะครับ บัดทีนี้ถ้าเกิดเป็นคู่นะครับ น้ำเลี้ยงมันก็เลี้ยงบ่ถึงเนาะ มันก็จะเฮ็ดให้เนาะ ต้นเฮาน้อยนะครับ เฮาก็ต้องตัดออก เลือกลำที่มันงาม เลือกต้นที่มันงามไว้ อันใดเขาเกิดมาปีหนึ่ง 2 ปี อันไหนที่บ่งามคือตัดออกนะครับ เดี๋ยวเขาก็พัฒนานะครับ ลำต้นของเขาเองเนาะนะครับ กิ่งใหม่ที่ขึ้นมานี่ก็เอาออกซะนะครับเนาะ เอาออกซะ บ่นั้นนะครับ ลำต้นมันจะบ่ใหญ่เนาะครับเนาะ การพัฒนามันจะบ่มีนะครับเนาะ อันนี้เป็นต้นนะครับ ยางนาที่ผมตัดจำนะครับเนาะ สังเกตว่าตัดจำนะครับเนาะ เขาก็จะหุ้มไว้นะครับเนาะ อันนี้ก็คือปีที่แล้วที่ตัดนะครับเนาะ ก็คือภายใน 3 ปีนะครับเนาะ 3 ปีแล้วมาแต่งไปเนาะ แต่ว่าแผลที่ประมาณ 2 ปีนะครับเนาะ เริ่มหุ้มหมดแล้วเนาะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้น เพราะว่าเขาต้องแต่งกิ่งอาจจะ 2 ปีเทื่อนะครับเนาะ หรือปีละเทื่อนะครับเนาะ ตัดจำตลอดนะครับเนาะ ต้นใดก็ซ่าง พะยอกพะยูงกิ่งหลายๆ ก็ตัดให้มันนะครับเนาะ เป็นกิ่งกระโดง กิ่งเดียว เป็นลำต้นใหญ่ เพื่อที่จะต้องการเนื้อไม้นะครับเนาะ เขาจะขายไม้ซุง บ่แม่นขายไม้ซีกนะครับเนาะ อันใดที่ว่ากิ่งที่เขาออก ตัดไปเฮ็ดฟืนหรือเผาถ่าน ถ้าเฮ็ดได้